พา มาชมอีก จุดหนึ่งของ ภูถ้ำทองนะครับ มาแถวนี้บริเวณนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็น การกัดเซาะของของน้ำนะครับ จะเป็นก้อนหิน เป็นโขดหินเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ร่องรอยจากการกัดเซาะ รูปร่างก็จะแปลกตากันไป แต่ละก้อน คล้ายๆแถว เสาเฉลียงเนาะ เสาเสาเฉลียงเออ <laughs> อยู่แถวเขต ผาแต้ม หรือว่าอยู่ผาชันนะครับ ลักษณะก้อนหินก็คล้ายๆกัน จะเป็นหินทรายนะพี่น้องคล้ายๆกัน ลักษณะทาง ธรณีวิทยา ก็คล้ายๆกัน ลักษณะหินก็คล้ายๆกัน บางทีมันตั้งอยู่ได้อย่างไร ก้อนเดียวๆก้อนบางใหญ่ได้เนี่ย แต่ว่าแค่มีก้อนหินก้อนน้อยตอนนั้นค้ำไว้ ไปตะเอียงมาทางพี่กับโบมา ที่กึ่งลงทาง เสียงไปทางหน้าผาทางภูกับโบมา กับโบไป ลักษณะของหิน ไอ้ พายางเบิง ผู้หน่วยโมเมนต์น้อยๆเนาะ พาเบิงเพื่อสิ ทัวร์แต่ละก่อนอ่ะมาเบิงก่อนนี้ก่อน ได้นี่ อืม อืม รูปร่างก็แปลกกันไปเนาะ โอ้ มองนั่นก็ยอดผู้สุดเลย ขี้หินตั้งเรียงอยู่ ไปจะพาเบิงอีกมุมหนึ่งนะครับทาง มอง อีกมุมหนึ่งตัวนั้นจะเป็นคล้ายๆเสาเฉลียงเลย พาพี่น้องเบิงอีกจุดหนึ่ง ช่วงนี้ลมอากาศก็เย็นสบาย แต่ก็ถือว่าบ่หนาวเข้าหน้าหนาวเลยพี่น้องพามาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้เนาะ โอ้ยบรรยากาศดีจริงๆนะ จริงๆมาเฮ็ด เที่ยวชมนะ แต่ว่าเพิ่นกับบ่ทันได้ เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เป็นอันนั้นนะเพราะว่าสังเกตเบิ่งแต่ว่ามีทางขึ้นทางลงอย่างดี ถ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่สวยงามอีหลีเด้อพี่น้องเพราะว่า มาสังเกตเบิ่งนะครับ ก็มี สิ่งที่เฮา ได้ศึกษา ธรรมชาติเนาะ ศึกษา ความเป็นมา ของหินการกัดเซาะของหิน โอ้ถ้าเป็นว่าเพิ่นมีการอันนี้นี่ โอ้ มันสิหลายหลายหลายล้านปีแล้วเนาะ โอ้เฮ้ย นี่พามาเบิ่ง หม่องหนึ่ง จุดหนึ่งของเพิ่นนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับเสาเฉลียงนะครับ สวยงามอีกหม่องหนึ่งนะครับ นี่ ตรงภูถ้ำทอง นะครับ อำเภอ นาตาลรอยต่ออำเภอเขมราฐนะครับตรงภูถ้ำทองอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อกันพอดี พาพี่น้องเบิ่งนี่ ปกติก็จะไป แถวผาแต้มนะครับ หรือว่า จุดเสาเฉลียงยักษ์อยู่ บ้านผาชันตำบลสำโรง อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีจุดนั้นครับ จะเป็นเสาเฉลียง ตัวนี้ก็มีคือกันนะพี่น้อง ก็สมัยก่อนก็คิดว่าถ้าสมัยหลายล้านปีแล้วเนาะ อาจจะเป็น หินสูงนะ แต่เกิดจากการกัดเซาะ ของน้ำ ตัวมันจังสีเป็นรูปร่างต่างๆ หินก็จะเป็นหินทราย หินทรายคือกันแหละเบิ่งแล้ว อืมเพราะว่าเป็นเนื้อทรายเนื้อนี่ ก็จะเป็นหิน นี่ นี่ อย่างที่นี่ ก็จะเป็นเศษหินเศษอันนี้ติดอยู่คือกัน แต่ว่าสังเกตแถวนี้ อาจจะบ่มีเปลือกหอย คือ แถว ผาชันนะครับเสาเสลียงผาชันตอนนั้นจะมีเปลือกหอย อ่าแต่ตัวนี้บ่มีสังเกตเบิ่ง จะเป็นหิน หินแถวนี้จะรูปร่าง โอ้เป็นถ้ำ โอ้ถ้ำอย่างสุดยอดเลย ครั้งแรกนะพี่น้องสิพา มาเบิ่งหมองนี่ ที่จริงหมองนี่ก็สวยงามนะ หินเพิ่นบ่ได้มาเลี้ยงนี่หินมันอยู่เองของมัน ลงเหลือจากการกัด เสาะของธรรมชาติของน้ำเนาะ อ่ะเรียงว่างเรียงรายกันอยู่ นะครับ เบิ่งแล้วนี่ แต่ว่านักท่องเที่ยวคือสิบ่เห็นมาดอกเพราะว่าบ่มีร่องรอยอิหยังเลย เพิ่นก็บ่เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะหมองนี่ ถ้าเพิ่นอันนั้นดีๆนี่โอ้ยพี่น้อง มาเที่ยวชมบ่จำเป็นต้องไปไกลเลยเขตของอำเภอนี่ ครับตัวนี้ก็สวยงามแล้วหาชมได้ยากนะ โอ้หินวางเรียงรายกันอยู่ บ่แม่นน้อยๆ ฮะ เนี่ย เป็นพลานหินเป็นภูเขาเป็นภูหินเลย ตั้งแต่งานอยู่ ฮะ สุดขนาดเลยพาเนี่ย พาเบิ่งวัดขุมองคือจุดนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าไปเบิ่งหมองเพิ่นสร้าง พระพุทธรูป หมองหลังผู้องค์พระประธานองค์บางใหญ่ แต่จริงๆแล้วรอบๆบริเวณ ผู้หน่วยนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยว หลายนะครับ ยังความเป็นธรรมชาติ ยังยังเบิดคุยางเลยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ทำลายยังเลยนะ ร่องรอยยังคือเก่าเบิด หา ตอนขึ้นมาบ่ได้ ถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ ก็เลยถือโอกาสตอนขากลับลงไปนะ มาเบิ่ง โอ้ อืด ทางลง ลงภูเขาเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นโขดหินอีกก้อนหนึ่ง สวยงามเลยนี่ ก้อนหนึ่งนะครับ นี่ทางลง สูงชันนะพี่น้อง โอ้เปิด เออลมปะกลับ เดินทางกลับแล้วพี่น้อง ครับ สำหรับผู้ที่เป็นไก่ผ้ามากอะ ผู้นำทางเนาะ <laughs> ยายไล่นะครับ <laughs> มานำกันนะครับมาพอเพิ่นคุ้นชินกับพื้นที่นี้เพิ่นฮู้จักรายละเอียดเนาะ ก็เลยได้ เล่ารายละเอียดให้ฟัง จะเดินทางกลับแล้วครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ กันนะครับ สำหรับ การนำเสนอนำเสนอมื้อนี้ก็คือ พาเบิง ธรรมชาติ เลาะเบิงภูเขาเนาะ แต่ว่าก็คือ คือก็งามอยู่ดอก ถือว่าเพราะว่าสังเกตเบิงโขดหิน นะครับ เป็นภูเขาหินแต่ว่าเฮามาเบิง ก้อนหินการเรียงรายของหิน นะครับ เดินทางกลับแล้วครับจะคอยขับรถลงนะพี่น้องมาเนี่ย จังพบพอกัน คลิปหน้านะครับว่าจะพาไปถ่ายทำไปเบิ่งหม่องใด สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จังพบพอกันครับ สวัสดีครับ อ่ะหอทางลง ใกล้ที่ฮอดสุดแล้ว จุดนั่นแหละ